ต้องบอกว่าสนใจตั้งแต่วันแรกที่เห็นประกาศเลยนะคะ สมัครเพราะว่าอยากได้สติกเกอร์ไลน์เป็นรูปลูกของตัวเอง
ดีใจ ที่มาสอนเพราะอยากทำ
สนุกค่ะ เป็นกิจกรรมคลายเครียดได้ด้วย แล้วก็ได้อะไรน่ารักๆกลับไปที่บ้านด้วยไปใช้ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มาสอนนะคะ โดยเฉพาะทีม Nongkhaem ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็ทำได้ตามสวยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็คลายเครียดดีค่ะ จากที่เครียดมามาเล่นอันนี้ก็สนุกดีนะคะ มีหลากหลายให้เราออกแบบเองได้อะไรได้ด้วย เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ
ก็ทำให้ได้ความรู้ต่างๆเลยเกี่ยวกับทำสติกเกอร์ไลน์วันนี้ค่ะ แล้วก็ได้รู้สึกว่าจะมีสติกเกอร์ไลน์ให้เพื่อนๆในแผนกได้ใช้กันด้วย ยังไงขอบคุณนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากพี่ๆทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ จะได้สติกเกอร์ไลน์เป็นหน้าตัวเอง หรือว่าเป็นหน้าของคนที่เรารักนะคะ ยังสามารถร่วมส่งประกวด เข้ากับทางโรงพยาบาลวิชัยเวชได้อีกด้วยค่ะ และเราก็จะมีเงินรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ รางวัลละ 1,000 บาทจำนวน 1 รางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศนะคะจำนวน 500 บาท 1 รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 300 บาทจำนวน 1 รางวัลค่ะ ในส่วนของรางวัลชมเชยนะคะ รางวัลละ 100 บาทจำนวน 5 รางวัลค่ะ สามารถส่งเข้าประกวดได้ที่แผนกมัลติมีเดียนะคะ ขอบคุณมากค่ะ